คิดว่าทักษิณครอบงำรัฐบาลหรือไม่ ที่เขาพูดเขาปราศัยคุณฟังแล้วคุณเชื่อว่าครอบงำหรือไม่ครอบงำ แสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้หน่อย นะครับ หุ้นส่วนคิดว่าทักษิณเนี่ยกลับมาเลี้ยงหลานหรือไม่ สวัสดีครับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ ก็เป็นเรื่องของทักษิณชินวัตรนะคราวนี้ก็หลุดปากมาเองผีเจาะปากนะครับเรื่อง ครอบงำรัฐบาลซึ่งเขาบอกไม่ได้ครอบงำไม่ได้ครอบงำกันหลุดปากว่าจะให้รัฐบาลทำอะไรบ้าง
18 ปี เพิ่งจะได้ปราศัยวันนี้ครั้งแรก ปราศัยที่อุดร เมืองอุดรที่บอกว่าเป็นเมืองหลวงเสื้อแดง พี่น้องครับ จากไป 18 ปีนี่รวยขึ้นยังครับ เมื่อก่อนตอนผมอยู่เนี่ย คนอุดร มีคุ้ยหลายโตเนาะ แต่วันนี้ เหลือกี่โต ขายหมดแล้วเหลือแต่ชีวิตนะ คุ้ยไม่เหลือเหลือแต่ชีวิต พี่น้องครับ อย่าไปเชื่อ ใครโทรมาหลอกมาอะไรอย่าไปเชื่อ อย่าไปเชื่อคนง่าย เดี๋ยวมันหมดตัว โดยเฉพาะอย่างยิ่งไอ้ call center หรือไอ้นี่แหละไอ้ ที่โทรมาเนี่ย ผมรู้หมดอะ มันมีที่อยู่สองที่ มากหน่อยอยู่พม่า แล้วก็อยู่ที่เขมร พวกนี้หลบตั้งศูนย์อยู่ที่นั่น แล้วก็ตอนนี้เรารู้เรากำลังจะไล่ทลาย แล้วก็คราวที่แล้วเนี่ย มีการปล่อย ไอ้พวกนี้เข้ามา แล้วก็ลักลอบออกไปประเทศเพื่อนบ้าน เราดูหมดฮะรู้แล้วว่าใครทำอะไรมาก ก็หลังจาก การแต่งตั้งยกย้ายเที่ยวนี้แล้ว นายกอิงบอกว่า จะต้องจัดการเด็ดขาด ทั้งพนันออนไลน์ ทั้งไอ้ call center ที่หลอกลวง ทั้งหวยเถื่อน ทั้งหลาย ก็จะทำให้คนไทยเนี่ย ไม่ต้องถูกหลอกไม่ต้องงมงายกับสิ่งเหล่านี้ จะได้อยู่กับ การทำมาหากินนะครับ ก็เราจะช่วยกันเต็มที่เพื่อหนึ่ง หลักการก็คือหนึ่ง ทำให้หนี้เบาบางลง สอง สร้างโอกาสให้ทำมาหากินได้มากขึ้น สามส่งเม็ดเงินลงสู่ทุกพื้นที่ เพื่อให้เศรษฐกิจกลับมาฟูอีกครั้งหนึ่ง นะครับ แล้วยาเสพติดไม่ต้องห่วง อย่าลืมนะ บอกพ่อค้ายาด้วยมาเดินขายยาแถวเนี้ยบอกทักษิณมาแล้ว ถึงจะแก่ แต่ ถึงจะแก่แต่หัวใจสะอ่อนอยู่ นะ ก็ พี่น้อง บอกลูกหลานนะ นี่ลูกหลานต้องเต็มใจที่จะเข้าการบำบัดถ้าคนที่ติดยา ถ้าการบำบัดเนี่ยมันจะหายถาวร ถ้าไม่บำบัดหักดิบเนี่ยเดี๋ยวมันยาเสพติดมามันก็ไปอีก นะเราจะพยายามบำบัด วันนี้ท่านรัฐมนตรียุติธรรมทวีก็ฟิต นะครับ พรรคร่วมรัฐบาลเขาก็สามัคคีกันดี นะครับ ก็ขอให้พี่น้อง เบาใจได้ว่า ผมกลับมาแล้วผมอยู่ทั้งคนผมทนเห็นพี่น้องลำบากไม่ได้ ก็เลย จะตั้งตำแหน่งให้ตัวเอง หลังจากที่ได้เงินเดือนเดือน700ผมตั้งตำแหน่งให้ตัวเองว่าเป็นคนสทร แปลว่าอะไรรู้ป่ะ ตำแหน่งสทร เสือกทุกเรื่อง
ทักษิณชินวัตรนะครับเดินทางไปหาเสียงนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดที่อุดรธานีณัฐวุฒิ ใสยเกื้อก็ไปด้วยแกนนำพรรคเพื่อไทยก็แห่ไปหมดนะฮะในการสนับสนุนครั้งนี้ทักษิณก็ปราศัยเต็มรูปแบบเปิดปากผีเจาะปากอะนะตอนแรกบอกว่าไงฮะ คุณส่วนจำได้ฮะจะมาเลี้ยงหลาน นะแล้วก็ป่วย เป็นเส้นเอ็นเปื่อยยุ่ยนะต้องอยู่บ้านอย่างเดียว วันนี้เห็นไหมฮะ ทักษิณ ไม่ได้มาเลี้ยงหลาน ทักษิณไม่ได้เป็น เส้นเอ็นเปื่อยยุ่ย และตอนนี้คปท.นะครับที่นำโดยตั้มเนี่ย ก็ไปเรียกร้องให้คณะกรรมการ ป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ชี้มูลความผิดกรณีชั้น 14 ที่ทักษิณไม่ได้ป่วยจริง นะครับซึ่งมี รัฐมนตรียุติธรรม นะครับแล้วก็มี ข้าราชการ ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยเฉพาะหมอ นะครับและอีกส่วนหนึ่งคือกรมราชทัณฑ์ที่ต้องรับผิดชอบจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่ประเด็นที่น่าสนใจคือทักษิณผีเจาะปาก สั่งเลยรัฐบาลจะให้รัฐบาลทำอะไรบอกมาอุ้ยรวยแน่นอนปี 70 จะเลือกตั้งใหม่นู่นน่ะรวย คนไทยจะรวยขึ้น หุ้นส่วนครับ นะฮะรัฐบาลของเพื่อไทยเนี่ย บริหารตั้งแต่เศรษฐาทวีสิน ข้ามมาสู่อุ๊งอิ๊ง ผมถามหน่อยว่าวันนี้รวยกันหรือยัง เห็นหรือยังฮะ ทักษิณคิด เพื่อไทยทำ ทักษิณพูดปุ๊บเดี๋ยวจะปราบปรามยาเสพติดเดี๋ยวจะไปเล่นงานคอเซ็นเตอร์เดี๋ยวจะพนันออนไลน์ ทักษิณคิด เพื่อไทยทำ พูดก่อนที่รัฐบาลจะทำด้วยซ้ำไป นะครับที่สำคัญไปมากกว่านั้นก็บอกว่ารัฐบาลเนี่ยจะให้ทำอะไรจะให้ทำอะไรจะให้รัฐบาลทำอะไรบอกมาเลยบอกมาเลย ก็บอกเรื่องปัญหาปากท้อง นะครับอยากให้ร่ำรวยขึ้นทักษิณบอกโอ้ยได้แน่นอนนู่นอีกปี70นู่น นะฮะต้องให้เขาเป็นรัฐบาลอีกรอบหนึ่งก่อนนะจึงจะมาทำการช่วยเหลือคนเนี่ยจะรวยขึ้นตอนนั้นนะปี70นะเลือกตั้งอีกรอบรวยแล้ว คนไทยรวยแล้วทักษิณพูดแบบนี้มาตั้งแต่ปี 2545 ตราบจนถึงปัจจุบันรวยหรือยังฮะ รัฐบาลทักษิณบริหารมานะฮะเศรษฐาบริหารมาอุ๊งอิ๊งบริหารมา2 ปีแล้วรวยกันหรือยังฮะ อู้ฟู่กันหรือยัง นะฮะ ที่แจกเงินไป ตอนนี้เงินหมุนโอ้โหเศรษฐกิจดีกันหรือยัง ซึ่งผมเรียนว่าเป็นไม่ได้ เป็นไงไหมฮะ เรื่องเงินดิจิตอลที่บอกว่าจะแจกเดือนพฤษภาคมตอนนี้ก็เลื่อนไปก่อนเลื่อนไปก่อนเลื่อนไปก่อน ตัวทักษิณยังเอาตัวไม่รอดเลย แต่สิ่งที่เห็นวันนี้ คนไทยคงได้เห็นเชิงประจักษ์ว่าทักษิณครอบงำทางการเมืองหรือไม่ เอาหุ้นส่วนแสดงความคิดเห็นหน่อยคิดว่าทักษิณครอบงำรัฐบาล หรือไม่ ที่เขาพูดเขาปราศัยคุณฟังแล้วคุณเชื่อว่าครอบงำหรือไม่ครอบงำ แสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้หน่อย นะครับ หุ้นส่วนคิดว่าทักษิณเนี่ยกลับมาเลี้ยงหลานหรือไม่ และข้อที่3หุ้นส่วนคิดว่าเศรษฐกิจหลังจากที่เพื่อไทยเข้ามาบริหารเศรษฐกิจดีจริงหรือไม่อู้ยทักษิณมาคนทักษิณมาเศรษฐกิจจะดีดี จริงหรือไม่3ประการนี้ ตอบผมหน่อย นะครับแต่เรื่องนี้ สิ่งที่ทักษิณปราศัย คงเป็นคำตอบชัดเจน และคงถูกนำไปเป็นหลักฐาน ในการขึ้นศาลรัฐธรรมนูญ ที่มีการฟ้องร้อง พรรคเพื่อไทยและมีการฟ้องร้องอีก6พรรคการเมือง ว่าถูกทักษิณครอบงำแน่นอนนะสิ่งที่ทักษิณพูดที่อุดรน่าจะถูกนำไปเป็นหลักฐานสำคัญในการมัดตัว6พรรคการเมืองรวมทั้งรัฐบาลของอุ๊งอิ๊ง นั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ใต้ฟ้าแผ่นดินเดียวกัน ตะวันก็มีแค่ดวงเดียวมีพ่อหลวงของเราให้ยึดเหนี่ยวมีเพลงชาติให้ร่วมร้องเพื่อเกี่ยวใจแผ่นดินนี้ต้องมีชาติศาสตร์กษัตริย์ใครบางอาจแยกแผ่นดินนี้ไม่ได้แม้บางทีที่พี่น้องต้องขัดใจ ให้จำไว้เราคือคนชาติเดียวกัน เป็นคนไทยหรือเปล่า รักเมืองไทยหรือเปล่า ยอมกันได้หรือเปล่า พี่น้อง คิดถึงลูกถึงหลาน ช่วยกันประคับประคอง เรือลำนี้ให้ลอยล่องถึงฝั่ง ส่องกระจกมองดูเงา ของตัวเองกันสบาง ถามตัวเองอย่างเป็นกลาง สิ่งที่คิดทำอยู่น่ะดีไหม เพื่อตัวเองเพื่อนพี่น้องบ้านเมืองนี้จะอยู่อย่างไร ตอบคำถามในหัวใจ ว่าเมื่อไรจะคิดให้แผ่นดินเป็นคนไทยหรือเปล่า รักเมืองไทยหรือเปล่า ยอมกันได้หรือเปล่า พี่น้อง คิดถึงลูกถึงหลานช่วยกันประคับประคอง เรือลำนี้ให้ลอยล่องถึงฝั่ง ส่องกระจกมองดูเงา ของตัวเองกันสบาง ถามตัวเองอย่างเป็นกลาง สิ่งที่คิดทำอยู่น่ะดีไหม เพื่อตัวเองเพื่อนพี่น้องบ้านเมืองนี้จะอยู่อย่างไร ตอบคำถามในหัวใจ ว่าเมื่อไรจะคิดให้แผ่นดินเป็นคนไทยหรือเปล่า รักเมืองไทยหรือเปล่า ยอมกันได้หรือเปล่า พี่น้อง คิดถึงลูกถึงหลาน ช่วยกันประคับประคอง เรือลำนี้ให้ลอยล่องถึงฝั่ง เป็นคนไทยหรือเปล่า รักเมืองไทยหรือเปล่า ยอมกันได้หรือเปล่า พี่น้อง คิดถึงลูกถึงหลาน ช่วยกันประคับประคอง เรือลำนี้ให้ลอยล่องถึงฝั่ง เป็นคนไทยหรือเปล่า รักเมืองไทยหรือเปล่า ยอมกันได้หรือเปล่า พี่น้อง คิดถึงลูกถึงหลาน ช่วยกันประคับประคอง เรือลำนี้ให้ลอยล่องถึงฝั่ง เป็นคนไทยหรือเปล่า รักเมืองไทยหรือเปล่า ยอมกันได้หรือเปล่า พี่น้อง คิดถึงลูกถึงหลาน ช่วยกันประคับประคอง เรือลำนี้ให้ลอยล่องถึงฝั่ง